สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการสมัครสอบเข้ารับราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะสอบรับราชการเนี่ยทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เทศบาลทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนหลายพันอัตรานะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมนำเรื่องของ ตำแหน่งนะครับแปดตำแหน่งที่ เป็นข้าราชการท้องถิ่นนะครับ จะต้องมีใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพในแปดตำแหน่งนี้มีตำแหน่งใดบ้าง คุณผู้ชมจะได้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ ซึ่งตามที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับ คุณผู้ชม เขาจะเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่ต้องใช้ใบ ประกอบวิชาชีพใน แปด ตำแหน่ง ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยมีตำแหน่งอะไรบ้าง เราไปดูไปเตรียมความพร้อมกันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับอยู่ในข้อ แปดจุดสอง ข้อ แปดจุดสอง วงเล็บ หก นะครับ วงเล็บ หก เกี่ยวกับเรื่องของสำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ จะต้องไม่หมดอายุนะครับ จะต้องไม่หมดอายุนะครับมีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือสำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูสำหรับผู้ที่จะสมัครสอบในตำแหน่งครูนะครับ หรือหลักฐานที่ใช้แสดงในการประกอบวิชาชีพครูตามที่ครุสภาเขาออกให้เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการสอนนะครับ กรณีการสมัครสอบตำแหน่งครูผู้ช่วยจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับ หกจุดสอง ก็คือสำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด กรณีที่เราสมัครสอบในตำแหน่งดังต่อไปนี้ ก็คือวิศวกรเครื่องกลปฏิบัติการ วิศวกรไฟฟ้าปฏิบัติการ วิศวกรโยธาปฏิบัติการ และวิศวกรสุขาภิบาลปฏิบัติการ ท่านจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับ หกจุดสาม สำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด ก็ได้แก่ผู้ที่จะสมัครสอบในตำแหน่งสถาปนิกปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่สี่ หกจุดสี่ สำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์จากสัตวแพทยสภา กรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยสมัครสอบในตำแหน่งนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการนะครับ หกจุดห้า สำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ สาขาการพยาบาลชั้นหนึ่ง หรือสาขาการพยาบาลและการผดุงครรภ์ชั้นหนึ่ง กรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยสมัครสอบตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ หก สำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลป์ ขออภัยนะครับสำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาฉุกเฉินการแพทย์ จะต้องอาคุณผู้ชมสมัครสอบในตำแหน่งนักฉุกเฉินการแพทย์ปฏิบัติการอ่าอันนี้ก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับ เจ็ด สำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะสาขากายภาพบำบัดหรือใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพกายภาพบำบัดของสภากายภาพบำบัดกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยสมัครสอบในตำแหน่งนักกายภาพบำบัดปฏิบัติการและตำแหน่งที่แปดนะครับสำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ การสาธารณสุขชุมชนกรณีที่คุณผู้ชมสมัครสอบในตำแหน่งนักสาธารณสุขปฏิบัติการเพราะนั้นในแปดตำแหน่งนี้คุณผู้ชมที่จบมาทางด้านเหล่านี้นะครับจะไปทำงานเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องมีใบประกอบวิชาชีพในแต่ละตำแหน่งตอนนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันเอาไว้เลยนะครับ